โจทย์ปัญหาการบวกตอนที่สอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปุ๊กและโจ๊กจะมาทำการบ้านโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ เพื่อนๆ มาช่วยเราทั้งสองคน แก้โจทย์ปัญหาการบวกไปด้วยกันนะคะ
มาดูการบ้านข้อที่หนึ่งกันเลย นิดมีเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท หน่อยมีเงิน หกหมื่นสามพันแปดร้อย บาท นิดกับหน่อยมีเงินรวมกันกี่บาท ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ นิดมีเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท หน่อยมีเงิน หกหมื่นสามพันแปดร้อย บาท และสิ่งที่โจทย์ถามคือ นิดกับหน่อยมีเงินรวมกันกี่บาท หลังจากวาดบาร์โมเดลแล้วปุ๊กจะมาแสดงวิธีทำให้เพื่อนๆดูครับ
เรามาแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ นิดมีเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท หน่อยมีเงิน หกหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ดังนั้น นิดและหน่อยมีเงินรวมกัน สี่หมื่นห้าพัน บวก หกหมื่นสามพันแปดร้อย เท่ากับ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย บาท
แต่เพื่อนๆอย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะครับ โดยการหาจำนวนเงินของนิดจากจำนวนเงินรวมลบด้วยจำนวนเงินของหน่อย หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย ลบด้วย หกหมื่นสามพันแปดร้อย เท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ทำการบ้านเสร็จไปหนึ่งข้อแล้ว มาแก้โจทย์ข้อสองกันต่อเลยดีกว่า มานพมีเงิน หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ต่อมาทำงานได้เงินเพิ่มอีก สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ปัจจุบันเขามีเงินเท่าไหร่ เรามาทำการวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ มานพมีเงิน หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ต่อมาทำงานได้เงินเพิ่มอีก สามหมื่นหนึ่งพัน บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือปัจจุบันเขามีเงินเท่าไหร่ เมื่อนำสิ่งที่โจทย์กำหนดและสิ่งที่โจทย์ถามมาวาดบาร์โมเดลจะได้ดังนี้ค่ะ
เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ มานพมีเงิน หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ต่อมาทำงานได้เงินเพิ่มอีก สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ดังนั้นปัจจุบันเขามีเงิน หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บวก สามหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ ตรวจคำตอบโดยการหาจำนวนเงินที่มานพมีอยู่เดิมจากจำนวนเงินที่มีปัจจุบันลบด้วยจำนวนเงินที่ได้เพิ่มจากการทำงาน เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย ลบด้วย สามหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทแสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้องครับ
มาถึงข้อสุดท้ายแล้วล่ะโจ๊ก เดี๋ยวปุ๊กจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะจ๊ะ นิพนธ์นำเงินไปซื้อรถจักรยานยนต์ ห้าหมื่นห้าพัน บาท และซื้อคอมพิวเตอร์ สามหมื่นสี่พัน บาท นิพนธ์ใช้เงินไปทั้งสิ้นกี่บาท โจ๊กลองวิเคราะห์โจทย์ปัญหาข้อนี้หน่อยสิจ๊ะ
ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือนิพนธ์นำเงินไปซื้อรถจักรยานยนต์ ห้าหมื่นห้าพัน บาท และซื้อคอมพิวเตอร์ สามหมื่นสี่พัน บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือนิพนธ์ใช้เงินไปทั้งสิ้นกี่บาท หลังจากวาดบาร์โมเดลแล้วเรามาแสดงวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะ นิพนธ์ซื้อรถจักรยานยนต์ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคอมพิวเตอร์ สามหมื่นสี่พัน บาท ดังนั้นนิพนธ์ใช้เงินไปทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพัน บวก สามหมื่นสี่พัน เท่ากับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ปุ๊กช่วยตรวจคำตอบข้อนี้ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะโจ๊ก ปุ๊กจะตรวจคำตอบโดยการหาจำนวนเงินที่ซื้อรถจักรยานยนต์จากจำนวนเงินที่นิพนธ์ใช้ไป ลบด้วยจำนวนเงินที่ซื้อคอมพิวเตอร์ แปดหมื่นเก้าพัน ลบด้วย สามหมื่นสี่พัน เท่ากับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้องจ้ะ
เพื่อนๆครับ โจ๊กมีโจทย์ปัญหามาให้เพื่อนๆช่วยกันหาคำตอบไปพบกับโจทย์ปัญหาที่โจ๊กนำมาฝากในกิจกรรมนี้กันเลยครับ ให้เพื่อนๆนำจำนวนใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ข้อหนึ่ง ลุงแก้วขายปลาได้เงิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขายกุ้งได้เงิน หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบห้า บาท ลุงแก้วขายปลาและกุ้งได้เงินเท่าไหร่เพื่อนๆแก้โจทย์ปัญหาที่นำมาฝากกันได้ไหมครับ
ปุ๊กว่าเพื่อนๆต้องแก้โจทย์ปัญหาที่เรานำมาฝากได้แน่นอน ถ้าทำตามขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาทั้งสี่ขั้นตอน เรามาสรุปไปพร้อมกันนะคะ ว่าในสี่ขั้นตอนนั้นคืออะไรบ้าง ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาคือ หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา และสี่ ขั้นตรวจสอบค่ะ ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่ จากโจทย์ปัญหาที่กำหนดให้น้องๆเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อหนึ่ง จตุพรได้รับเงินเดือน สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ในเดือนนี้เขาได้รับเงินรางวัลประจำปี เจ็ดหมื่นสามพัน บาท ในเดือนนี้จตุพรได้รับเงินทั้งสิ้นกี่บาท
ถูกต้องครับ
ข้อสอง นุชและออมเป็นพี่น้องกัน นุชมีเงินฝาก สองแสนห้าหมื่น บาท ออมมีเงินฝาก หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท นุชและออมมีเงินฝากรวมกันกี่บาท
ถูกต้องครับ
ข้อสาม มานิตจ่ายเงินค่าที่ดินไป เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท และจ่ายค่าถมที่ดินอีก หกหมื่นเจ็ดพัน บาท มานิตต้องจ่ายเงินทั้งสิ้นกี่บาท ถูกต้องค่ะ ข้อสี่ เดือนที่แล้ว สุจิราขายอาหารทะเลส่งออกได้ สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ส่วนเดือนนี้ขายอาหารทะเลส่งออกได้ หกแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท รวมสองเดือน สุจิราขายอาหารทะเลได้เงินเท่าไหร่
ถูกต้องครับ
ข้อห้า วิชุดาซื้อบ้านราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ต่อมาซื้อรถราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วิชุดาซื้อบ้านและรถ รวมเป็นเงินทั้งหมดกี่บาท
ผิดครับ
ในคาบนี้เราได้พบกับโจทย์ปัญหาการบวกหลายข้อเลยนะคะ หลังจากเรียนจบคาบนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ส่วนในคาบนี้ ปุ๊กและโจ๊ก ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ